สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูผักหน้าร้านนะคะ นี่ค่ะหม่อนออกลูกแล้วค่ะปลูกไว้ในกระถางค่ะนี่ค่ะ ลูกเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ กำลังแดงแล้วค่ะ ดำแล้วด้วย หวานแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ปลูกในกระถางหน้าร้านค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ วันนี้ลมแรงจังเลย ลมแรงมากเลย เสียงรถก็ดังด้วยค่ะเพื่อนๆ ขอโทษนะคะ อยู่หน้าร้านอะติดริมถนนใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ ได้กินลูกอีกแล้วค่ะ ปลูกในกระถางก็ได้กินนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตรงนี้กำลังแดงๆ ยังไม่ดำค่ะ พอได้กินค่ะเพื่อนๆ หม่อนในกระถางค่ะ ส่วนตรงนี้พริก ออกเม็ดแล้วนะคะ ที่วันนั้นยังเป็นดอกๆอยู่ เนี่ยค่ะ ติดเม็ดแล้วค่ะ กำลังเป็นดอกอีกเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ปลูกอยู่ในกระถางเหมือนกันค่ะ รวมกัน <laughs> ไว้ <laughs> เป็นกลุ่ม สารพัดอย่างเนี่ยค่ะปลูกในกระถางค่ะ หม่อนก็ปลูกในกระถางนะคะนี่ เอาน้ำใส่ขวดตั้งไว้ให้ค่ะ ปลูกหน้าร้านเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ใส่กระถางเอาค่ะ เดี๋ยวพาไปดู ผักอื่นๆค่ะ นี่ก็จิงจูฉ่ายค่ะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้เก็บกินรัด งอกเต็มกระถางแล้วค่ะ ใกล้จะออกดอกต้องตัดออกค่ะ เนี่ยค่ะ จิงจูฉ่ายในกระถางนะคะเพื่อนๆ นี่ใบบัวบกค่ะเพื่อนๆ ใบบัวบกในกระถางนะคะ นี่ค่ะปลูกในกระถาง นี่ค่ะ งามเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้เด็ดใบกินค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้หน้าร้านเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ ปลูกใส่กระถางตั้ง นะคะ อันนี้ก็ดอกอัญชันค่ะเพื่อนๆ มีดอกอัญชันมีกระถินค่ะ กระถินเอาเป็นตัวแม่ ให้อัญชันไต่ค่ะ นี่ค่ะ อัญชันออกดอกค่ะ มะลิก็มีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ออกดอกด้วยค่ะ ปลูกในกระถางเนี่ยค่ะ ดอกดกอยู่เหมือนกัน นี่ค่ะ ตอนนี้ปูเล่ค่ะเพื่อนๆ อยู่ในกระถางหน้าบ้านค่ะ งามค่ะเพื่อนๆ ปูเล่ค่ะ ปลูกในกระถางนะคะ ตอนนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ งามเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เด็ดไปกินค่ะนี่ รอยเด็ด เสียงรถดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนต้นนี้พริกค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ที่ย้ายลงกระถางเมื่อวันก่อนออกดอกแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ไม่รู้จะติดเม็ดหรือเปล่า แต่ออกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตอนย้ายมาปลูกก็ดอกตูมๆแล้ว แต่ตอนนี้เริ่มบานแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ